ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานคร ยังมีชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สืบทอดเรื่องราว และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนาน ที่แห่งนี้คือ ตลาดน้อย ตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง เขตสัมพันธวงศ์ แขวงตลาดน้อย ย้อนกลับไปในอดีต ตลาดน้อยเป็นเพียงท่าเรือขนถ่ายสินค้า ที่เชื่อมโยงการค้าทางน้ำที่สำคัญของสยามประเทศ ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งชาวจีน ชาวไทย และชาวตะวันตก ต่างหลั่งไหลเข้ามาเพื่อทำการค้าและแลกเปลี่ยนสินค้า
เริ่มต้นแบบช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยละกัน ก็คือพื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีคนจีนที่อพยพเข้าเข้ามาอยู่อาศัย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนที่มาจากทางตอนใต้ ก็อาชีพที่เขาถนัดอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานเหล็ก งานช่าง งานเริ่มแรกเลยบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีหลายชื่อเนาะอย่างเช่น บ้านลงกระทะหรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นบ้านช่างหลอมจีน ก็คือเขาจะทำแบบพวกอ่ะกระทะเนาะตามตามชื่อ แล้วก็พอช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยค่ะ ก็คือรถทหารญี่ปุ่นที่ที่เข้ามาบวกกับคนในพื้นที่เขาก็ยังทำเกี่ยวกับพวกงานเหล็กเขาก็เปลี่ยนจากการทำเหล็กอะไรเงี้ยเริ่มมาค้าขายแล้วก็แยกชิ้นส่วนพวกอะไหล่จากรถยนต์ทหารญี่ปุ่นเป็นแบบอะไหล่มือสองก็จะเห็นว่าในในปัจจุบันเนี่ยถ้าลองมาเดินในตลาดน้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าคนในชุมชนก็ยังทำพวก ค้าขายอะไหล่เหล็กพวกนี้อยู่ เนื่องจากว่าตัวพิพิธตลาดน้อยเนี่ยมันเป็นหน่วยงานรัฐก็คือกรมธนารักษ์มีหน้าที่ในการดูแลเขาเรียกว่าที่ราชพัสดุคือเหมือนเป็น รวมที่ดินหรือว่าพวกตึกสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ที่คนสามารถ เขาเรียกว่าเข้ามามาเช่าเพื่อดำเนินอาจจะทำกิจการหรือว่าเป็นที่ตั้งอะไรต่างๆสำนักงานกรมกระทรวงอะไรได้หมด ซึ่งในในย่านตลาดน้อยเนี่ยมันมีหลายที่เลยที่เป็นที่ราชพัสดุในพื้นที่ส่วนบริเวณที่ติดกับวัดปทุมคงคาเนี่ยค่ะในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขามาเช่าขอเปิดเป็นโรงกลึงทำพวกชิ้นส่วนเหล็กหรือว่าชิ้นส่วนเรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยพอเขาหมดสัญญาเช่าพื้นที่ตรงนี้มันมันรกร้างทางกรมธนารักษ์ ซึ่งเขามีหน้าที่ภารกิจในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับชุมชนหรือเข้ามาเผยแพร่เรื่องด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะใช้โรงกลึงตัวเนี้ยมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องตลาดน้อยนั่นแหละพิพิธภัณฑ์เนี่ยเปิดเมื่อเมื่อปีที่แล้วประมาณปีหนึ่งคนในในชุมชนเองก็เหมือนเข้ามามีส่วนร่วมกับตัวพิพิธภัณฑ์แล้วก็ใช้สถานที่ของเราอ่ะในการจัดกิจกรรมต่างๆหรือว่าพวกงานแบบเทศกาลในในชุมชน
บรรยากาศที่นี่ยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวันวาน วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยสีสัน ร่องรอยของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ ที่ผสมผสานศิลปะหลากหลายยุคสมัย สะท้อนถึงเรื่องราวการอยู่ร่วมกันของหลากหลายวัฒนธรรม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตลาดน้อยได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือ จิตวิญญาณ และเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร สถาปัตยกรรมเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของตลาดน้อย อาคารเก่าแก่ที่ยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมเอาไว้ บอกเล่าเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ผสมผสานกับศิลปะตะวันตกที่เข้ามาในยุคสมัยนั้น กลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อมาเยือนตลาดน้อย คือเสน่ห์ของอาหารที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ความพิถีพิถันในการปรุงแต่ง กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และอาหารที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศ อีกทั้งวัฒนธรรมและประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นสายใยเชื่อมร้อยผู้คนในชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน งานเทศกาลต่างๆ การละเล่นพื้นบ้าน สะท้อนถึงความผูกพันและสามัคคีของชาวตลาดน้อย
คนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่มีหลายกลุ่ม มีอยู่ประมาณ ห้า กลุ่มภาษา ก็จะมีแบบจีนฮกเกี้ยน จีนไหหลำ แต้จิ๋ว กวางตุ้ง แล้วก็จีนแคะ ซึ่งในพื้นที่บริเวณที่เป็นย่านตลาดน้อยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีศาลเจ้าประจำกลุ่มของเขาเอง ยกตัวอย่างเช่นศาลเจ้าโจซือกง ซึ่งติดกับตัวพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าของชาวจีนฮกเกี้ยน ซึ่งเขาก็จะมีความเชื่อเนาะ จะมีเทพที่เขานับถือเทพที่เป็นหมอ นะคะ ส่วนใหญ่คนที่ที่เข้ามากราบไหว้สักการะเนี่ยเขาก็จะมาเหมือนขอพรเรื่องเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ให้แบบมีอายุยืนยาว มันก็จะสอดคล้องกับตัวเทศกาลที่สำคัญในย่านตลาดน้อย ก็คือ เทศกาลที่เรียกว่าเทศกาลหยวนเซียว จะเป็นเหมือนเทศกาลที่เขาจะฉลองหลังวันตรุษจีนประมาณสิบห้าวัน อ่า หยวนเซียวมันก็คือเหมือนเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงขึ้นครั้งแรกหลังจากวันปีใหม่ ซึ่งเทศกาลนี้มันจะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเทศกาลโคมไฟ คนก็จะมีการแขวนโคมไฟ แล้วก็มีการกินขนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีการทำเป็นเหมือนขนมเต่านะคะ เป็นเหมือนแป้งซาลาเปาทำจากแป้งสาลี แล้วก็เหมือนปั้นนึ่งให้ให้เป็นตัวเต่า แล้วก็จะมีการเขียนคำมงคลอยู่หลังกระดอง และทีเนี้ยเขาก็จะเอาตัวขนมเต่าเนี่ยแหละไปถวายที่ศาลเจ้าโจซูกง เป็นเหมือนเป็นประเพณีของเขา ก็เพื่อเป็นการขอพร อ่าพอถวายเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีเหมือนเรียกว่าลาของไหว้ แล้วก็เอาเต่าซึ่งต้องเป็นคู่นะคะ กลับไปบูชาที่บ้าน เขาก็จะมีความเชื่อว่าอ่าถ้าแบบว่าตัวเต่านี้ยังยังอยู่ดีครบหนึ่งปีก็คือเหมือนสุขภาพก็จะดี หรือว่าเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะดี
ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป คนรุ่นใหม่ในตลาดน้อยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาชุมชน โดยใช้แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ อีกทั้งเข้ามาช่วยต่อยอดธุรกิจของครอบครัว หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ในตลาดน้อย โดยนำเสนอสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้น เช่น คาเฟ่เก๋ๆ ร้านอาหารฟิวชั่น งานศิลปะและหัตถกรรมร่วมสมัย พวกเขามีบทบาทในการรณรงค์และสนับสนุนการอนุรักษ์อาคารเก่าแก่ สภาพแวดล้อมของตลาดน้อย เพื่อรักษาเสน่ห์และความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเอาไว้ สำหรับผู้ที่มาเยือนตลาดน้อย สถานที่ที่ไม่ควรพลาด คือ โบสถ์กาลหว่าร์ โบสถ์คริสต์เก่าแก่ที่งดงาม บ้านโซเฮงไทย คฤหาสน์จีนโบราณริมแม่น้ำ และศาลเจ้าโจวซือกง ศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนในย่านนี้ การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์เอกลักษณ์ และเรื่องราวของชุมชน คือสิ่งที่ทำให้ตลาดน้อยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตลาดน้อยไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีชีวิต เป็นสายใยที่เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน อนาคต และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของกรุงเทพมหานคร